สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องนะครับ เป็นตัว Surface รุ่น Pro สาม นะครับ วิธีดูรุ่นก็ สามารถดูได้จาก ทางด้านล่างตรงทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีโมเดลนะครับ บอกอยู่แล้วก็ ด้านหลังเครื่องตัวนี้ก็จะมีเลขรหัส สี่ตัวนะครับ บอกอยู่นะครับ แล้วก็จุดสังเกตจุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ จะมีรูปโลโก้ Windows นะครับ เป็น หน้าต่างนะครับ เป็นหน้าต่าง Windows ตรงทางด้านนี้นะครับเนี่ย Pro สามก็จะจะดูกันตรงนี้นะครับ อาการที่มานะครับ ก็จะเป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ ชาร์จไฟไม่เข้า แล้วก็หน้าจอเนี่ยไม่มีแสง ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่ะ แต่ผมลองมาต่อเช็คกระแสดูแล้วนะครับ ตัวกระแสเนี่ยมันก็ มีการกินกระแสอยู่นะครับ เหมือนตัวเครื่องเนี่ยจะ ทำงานอยู่แต่ว่าหน้าจอมันไปเลยนะครับ เหมือน ระบบตัว Windows เนี่ยมันมีปัญหานะครับ ทำให้ ทำให้เครื่องมันมีอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับอันนี้ก็ต้องทำการ แก้ไขนะครับ ตัว ระบบไฟล์นะครับ ไฟล์ตัว BIOS วิธีการแก้ไขตัวไฟล์ BIOS นะครับ เราก็ต้องทำการยกชิป BIOS ออกมานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเมนบอร์ดนะครับที่ แกะออกมานะครับ อันนี้ อาจจะเป็นบอร์ดของตัว Pro ห้านะครับ แต่ว่าตำแหน่ง ตำแหน่งตัวชิปเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตัวชิป ที่มันมีปัญหานะครับ ก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ เป็น ชิป แปดขานะครับ แล้วก็มีขากายหนึ่งขานะครับ เป็นขากาว อ่าตัวนี้นะครับมันมีปัญหาอยู่นะครับ ตัวไฟล์ด้านในเนี่ยมัน เกิดความเสียหายนะครับ อาจจะด้วยเรื่องของ Windows Update นะครับ หรือเรื่องด้วยของ ระบบไฟมันไม่เสถียรนะครับ มันเลยทำให้ตัวการทำงาน ของตัว ซี พี ยู กับ เอช เอ็ม เนี่ยมันมีปัญหานะครับ เลยทำให้ ชุดคำสั่ง บางส่วนมันขาดหายไปนะครับ เราก็ต้องทำการยกเม็ดนี้ออกมานะครับ แล้วก็ เข้าเครื่องแฟลชทำการ แฟลชระบบตัว BIOS ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขนะครับของตัว Surface Pro สาม ตัวนี้นะครับ หลังจากที่แก้ไปนะครับ เครื่องก็จะติด รหัส BitLocker นะครับ อันนี้ลูกค้าก็ต้องไปทำการ เข้าไปที่เมลนะครับ เพื่อที่จะไปดึงตัว Recovery Key นะครับ เข้ามาใส่ เพราะว่าเหมือน ตัว Windows เนี่ยมีการป้องกันการโจรกรรมนะครับทำให้มีการล็อกตัวฮาร์ดดิสก์ ห้ามดึงข้อมูลนะครับ ไม่ว่าเราจะทำการแก้ไขอะไรดูก็ไม่สามารถดึงข้อมูลออกมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบการป้องกันของตัว Surface รุ่นนี้นะ
อืม
ขึ้นเป็นตัว
อืม
BitLocker ขึ้นมาแต่เครื่องก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับสามารถ พิมพ์
ทำ
อะไรได้หมดเลยนะ
อ่า
แต่ทีนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกค้า เอาตัว Recovery Key นะครับเข้ามาใส่ก็จะกลับมาใช้งานเครื่องได้ตามปกตินะครับผม
อืม
ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่องเป็นตัว
อืม
Surface นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้
แล้วคือตอนเนี้ย
Pro สามนะครับหรือ Pro สี่
เบอร์นั้นน่ะคือของเราหรือเปล่า
Pro ห้า Pro หกนะครับมาในอาการ เปิดไม่ติดหรือคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้หรือ ต้องการเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอนะครับก็สามารถทักเข้ามา ทาง
คือตอนเนี้ยเอ่อ
ร้าน Smile ไอ ที Service ได้นะครับร้านก็
ไอเบอร์เบอร์เบอร์ที่เองบอกว่ามันหาย
มีทั้งหมดแปดสาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดู location บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างไปขอตัวลาไปก่อนครับผมไปเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
มันติดต่อ เพราะว่า ถ้า